มาดูกันครับเทอร์โบจัมป์ เอาโดนเลยไม้แรกอะไรเนี่ย มาถึงโดนเลยจ้า ไม้แรกเลยจ้า ไม้แรกเลยจ้า โอ้เทอร์โบจัมป์กับปลาช่อนนะจ๊ะ เทอร์โบจัมป์กับปลาช่อน ปลาช่อนกับเทอร์โบจัมป์ครับ เอาหลุดแล้ว แม่ เนี่ย เป็นปลาช่อนครับลงไปไม้แรกได้เรื่องเลย เทอร์โบจัมป์ เสียงมันเล้าครับ มันปรอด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 นี่ กับปลาช่อน โอ้โห ไม้แรกได้ความจริงเลย เนี่ย นะก็เป็นหมายคลองแบบคลอง กว้างๆนะฮะ ผมก็ลองเอาเหยื่อที่ แบบ เสียงดังๆอย่างเทอร์โบจัมป์เนี่ยลงไปเล้า ได้เรื่องจริง เสียงมันเล้ายังไงก็โดนเทอร์โบจัมป์แรงจัดแรงจริง เจ๊หญิงบอก เนี่ยที่สุดของเจ๊จริงๆครับ สุดยอดครับ